เอ้าโดนแล้วครับผมโดนแล้ว โอ้ยฝนมาครับผม มืดตึ๊บเลย ครับผมก็สวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนักตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ก็เจอกันยามเย็นนะครับผมกับน้าสันเบ็ดซิ่งนะก็ไม่ได้เจอกันหลายวันแล้วนะครับผม สองสามวันแล้วไม่ได้หายไปไหนนะครับผมแห้วหนักมากนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหาตัวยากนะครับผม น้ำเนี่ยลดเยอะมากนะครับผมในแม่น้ำปิงเนี่ยเดินได้เลยนะครับผมที่มองเห็นในน้ำแค่เอวนะครับ ก็ น้ำลดปลาก็หายด้วยนะครับผมก็วันนี้มาเยี่ยมหมาย สะพานข้ามสะพานแม่น้ำปิงนะครับผมแถวหลังตลาดท่ามะเขือนะโอ้ ก็เรียกว่าหมายสองหมื่นวิวก็แล้วกันหมายนี้นะครับผม
Okay.
ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะเจอตัวหรือเปล่านะครับผมก็ก่อนไปชมคลิปก็อย่าลืมนะครับผมเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe ไว้สักนิดนึงนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันครับ ก็อุปกรณ์นะครับผมวันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ขนาดเล็กนะครับผม ก็คันก็เป็นคัน Streamwork นะครับ ยาวห้าฟุตสี่นะ สองจุดหก นะครับผม ก็รอกก็เป็น Stradic นะครับ เบอร์พันเหยื่อที่ใช้ในวันนี้ก็เป็นเหยื่อจีนนะครับผมสาวกเซินเจิ้นนะ ก็เปลี่ยนตัวเบ็ดสปิดลิงเป็นมัสตาร์ดนะครับ แม่งโฆษณาบ่อยนะมัสตาร์ดเนี่ยแล้วก็ หาซื้อได้ที่ Shopee นะครับ ต้องเข้าแล้วล่ะ Shopee อ่ะ ต้องเข้าผมแล้วล่ะยังไม่เห็นโฆษณาขึ้นเลย <laughs> เดินกอไปครับผม สีน้ำสวยเลย เผื่อจะเจอตัวนะ เดี๋ยวไปดูกันใต้สะพานเลยดีกว่าครับผม ถ้าจะเจอก็ต้องเจอตรงนั้นแหละครับผมคือถ้าใต้สะพานไม่เจอก็ไม่เจอละ ยากแล้วครับผม โล่งๆฝั่งนี้ก็เดี๋ยวรอดูช่วงเย็นๆว่ามันจะไล่กัดลูกปลาไหม โอ้ ลืมเปลี่ยนรองเท้ามาด้วยครับวันนี้เซ็งเลย เอ้าโดนแล้วครับผมโดนแล้ว เอาโดนจนได้ครับ ปลาอะไรเอ่ย มันแปลกๆว่ะมันไม่วิ่งว่ะ อย่าเข้าตออย่าเข้าตออย่าเข้าตอ มันแปลกๆครับมันไม่วิ่งนะ มันเกี่ยวหรือเปล่านะครับผม อ๋อ ปลาอะไรนะครับผม นี่นี่มานี่แล้วมานี่เฮ้ย โอ้มันกัดนะครับผม กัดแต่ไม่ใช่กระสูบนะครับ นี่เบ็ดเข้าปากนะครับผม อ่าเขาเรียกปลาอะไรวะ <laughs> น่าจะตระกูลปลาตะเพียนนะครับผม
Okay.
นี่ครับผมกัดนะเหยื่อตัวหนึ่งอยู่ในเออเบ็ดตัวหนึ่งอยู่ในปากนะครับผม อ๋อ ไซส์สวยอยู่นะครับผม นี่ ไม่ใช่ว่าไปเกี่ยวขี้มันมาอย่างเดียวนะครับนี่มันกัดนะ ปลานี้เคยเคยโดนกัดบ่อยนะครับผม โอเคไม่ถ่ายรูปนะครับผม นี่ ปล่อยเขาไปเลยนะครับ โอเคก็ถือว่าไม่แห้วนะครับผม นี่นะครับเหยื่ออีกตัวหนึ่งเบ็ดตัวหนึ่งอยู่ในปากเต็มเต็มเงี้ยงเลย ดุจริงไอ้ตัวนี้ <laughs> ปล่อยนะครับผม ไปแล้ว โอเคครับรอดแห้วแล้ว โอ้จะเป็นกระสูบหน่อยก็ไม่ได้ ตามต่อครับ โอ้ยฝนมาครับผม มืดตึ๊บเลยนู่น ทั้งลมทั้งจะฝนครับ ต้องรีบชิงแล้ว ผู้ชมเมื่อกี้ไม่ได้ปิดคลิปเลยนะครับผมฝนมา อย่างที่เห็นครับ หนีแทบไม่ทันนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ได้แค่รอดแห้วนะครับผมผิดคิวนะมานะครับ ก็หากระสูบไม่เจอนะครับผม ก็ช่วงนี้หาตัวลำบากนะครับ ก็ อย่างว่าครับผมทำคลิปกับธรรมชาตินะครับผมวันไหนก็ โชคเข้าข้างก็ดีไปนะครับ วันไหนโชคไม่เข้าข้างก็แห้วไปนะครับผม โอเค ก็ยังไงก็ ฝากนะนะติดตามด้วยนะครับผมเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับผม โอเค คลิปหน้าว่ากันใหม่นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ